อ่ะลูกพี่อธิบายน้ำมันเครื่องหน่อย มีน้องๆถามมา
ว่า
ตั้งแต่เมื่อวานเกี่ยวกับ เกรด 5W40 10W30
อืม
นะครับ แล้วก็ อะไร 40 ครับ แล้วก็นี่อะไร
40
40
อืม
นะครับ แล้วก็นี่
สี่
10W40
อืม
ครับ ยี่ห้อไหนก็ช่างเอาอธิบายมา เป็นตัวคลาสตรอนตัวนี้
อันนี้สำหรับรถ AT ตัวใหม่
AT ตัวใหม่
C4 AT
C4AT อันนี้เป็นคลาสตรอน
อืม
Power One อะไรนะ
คาสตัน
Ultimate
5 in 1
5 in 1 5 in 1
5 in 1
5 in 1 แปลว่า
ก็คือ รถมีเกียร์ทุกชนิดใช้ได้
รถมีเกียร์ มีเกียร์หรือไม่มีเกียร์
ว่าไม่มีเกียร์ไม่มีเกียร์พวก
ไม่มีเกียร์
AT
ออโต้AT
ออโต้พวกนี้สังเคราะห์ 100%
สังเคราะห์ 100% เนาะ
ใช่นี่สังเคราะห์
synthetic
ใช่
สังเคราะห์ 100% ก็คือ synthetic
ใช่
กับ 10W30
ไอ้นี้ก็คือรถมีเกียร์ สี่จังหวะ ทั่วไป เวฟเวิร์บ MSS พวกอะไรได้หมด
คาบูให้ฉีดได้หมด
ได้หมด
เทคโนโลยีสังเคราะห์ ตัวนี้คือสังเคราะห์
สังเคราะห์
ตัวนี้คือสังเคราะห์
ไม่กึ่งสังเคราะห์
กึ่งสังเคราะห์ 10W30 แต่ถ้าเป็น 5W40
สังเคราะห์ 100%
สังเคราะห์แท้ 100% นะครับ
แต่ถ้าเบอร์40ก็คือรถทั่วไป
เบอร์40ก็คือเกรดรวมเนาะ
อันไหนก็ใส่ได้
อันไหนก็ใส่ได้ อ่ะโอเคนะครับ แล้วถ้าเป็น
เอดีออส40
เอดีออสในเอดีออสเอดีออส40เนาะโอ้ ผู้ชมปวดหัวแล้วนะครับนี่ ตัวนี้ก็เป็นโมตุล 10W40
รถมีเกียร์
มีเกียร์ครับก็ไม่ต่างจาก คาร์ตอนเมื่อกี้เนาะ
ใช่
ครับแต่เบอร์ 10W40 นะครับ
เบอร์หนักเบอร์เบา
เบอร์หนักเบอร์เบาเหมือนกับ 10W30 แล้ว 10W30 กับ 10W40 ต่างกันยังไงครับ
หนักต่างกัน
เบอร์หน้าหรือเบอร์หลัง
เบอร์หน้าเบอร์หลัง
เบอร์หลัง
มันหนัก
10 30 10 40ต่างกันยังไงครับ
นี่เห็นไหมมันบอกว่า ทั้งหัวฉีดและคาร์บูเรเตอร์เนื่องจากไม่เกี่ยวกับหัวฉีดและคาร์บูเรเตอร์ มันรอเลี้ยงพวกเฟืองรอเลี้ยงพวกนี้มันไม่เกี่ยวกัน
ตัวนี้ก็เหมือนกันเนาะ
เหมือนกัน
10W40
และบริษัทมันโฆษณาบอกว่า คุณใช้ได้หัวฉีดและคาร์บูเรเตอร์
นะครับ
คำว่าหัวฉีดและคาร์บูเรเตอร์เนี่ยมันไม่เกี่ยวกัน ไอหัวฉีดก็คือคาร์บูเรเตอร์แหละคาร์บูเรเตอร์คือหัวฉีด มันฉีดน้ำมัน ไปใน ลูกสูบเดียวกันห้องเผาไหม้เดียวกัน ต่างกันที่หัวฉีดและคาร์บูเรเตอร์
เบอร์น้ำมันมันก็ดูยากนิดหนึ่งเนาะ
แต่ชาวบ้านไม่รู้ว่า เอาหัวฉีดไหมเอาอันนี้ไม่ใช่หัวฉีดอันนี้คาร์บูเรเตอร์
อืม
บางทีมันงง
อืม
บริษัทเลยเขียนว่าใช้ได้หมด
อืม 10 30 10 30น่าจะเหลวกว่า10 40เนาะ
ใช่
อืม อันนี้น่าจะเป็นใหญ่กว่านั้นขึ้นอีกนิดหน่อยเนาะรถหนัก
3,000 พลัสหนัก
อ่ะโอเคนะครับก็
เครื่องเงียบกว่ากัน
หนักกว่าเนาะเครื่องเงียบกว่าอ่ะเลือกใช้ให้ถูกนะครับ
หนัก
สำหรับน้ำมันเครื่องนะครับก็ มีความรู้มานำเสนอนิดๆหน่อยๆนะครับแล้วก็ไปศึกษาเอง ตาม Google นะครับ สำหรับรถแต่ละท่านนะครับ รถแต่ละคันนะครับที่ท่านใช้นะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ